ເນາະ ມາเบิ่งตลาดตอนแลงเนาะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด อ่า โอ้ย ลืมแชร์หน้าจอ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแชร์หน้าจอให้
ສະບາຍດີອາຈານ ສະບາຍດີອາຈານ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສາມສິບ ສາມສິບເອັດທ່ານເນາະ
ມື້ນີ້ອາຈານມີງົບເທົ່າໃດ
ອ່າ ອາຈານຈະມາເອົາ ສິບເປີເຊັນ ຂອງຕົ້ນທຶນເນາະ
ອາຈານ ທ້າຍຊົ່ວໂມງມີ อั่ນ ແຈກຫຼຽນບໍ່
ອ່າ ຢາກໃຫ້ແຈກຫຼຽນແມ່ນບໍ່
ແມ່ນ ທ້າຍຊົ່ວໂມງ
ຢາກໄດ້ແຕ່ຂອງແຈກຕິ
ເນາະ ຢາກໄດ້ແຕ່ຂອງແຈກເນາະ ໄປບຸນຊ່ວງເຮືອມື້ສຸດທ້າຍມີຫຼາຍເລີຍ
ແມ່ນເລີຍ
<laughs>
ຄັນຢາກໄດ້ຂອງແຈກແນະນຳໄປ ໄປ ໄປບຸນທັດ ເອີ ບຸນອັນຊ່ວງເຮືອເດີ້
ອ່າ ໄປບຸນຊ່ວງເຮືອມື້ສຸດທ້າຍຫຼາຍເຍອະແຍະ <laughs> ຂອງແຈກຂອງແຖມ
ເອົາອັນປອມມາດາວໄປໂລດ
ໂອເຄເນາະ ວ່າກັນໄປ ຄ່ອຍຫຼິ້ນຄ່ອຍກິນເນາະ ບຸນຊ່ວງເຮືອກໍໄດ້ ມາ ເຫັນໜ້າຈໍບໍ່ ເຫັນໜ້າຈໍຂອງອາຈານບໍ່
ເຫັນ ເຫັນ ເຫັນ
ອ່າ ເບິ່ງເດີ້ ຕົ້ນທຶນຂອງອາຈານຕົວນີ້ແມ່ນທຶນປັ້ນພອດເນາະ ເພາະວ່າອາຈານບໍ່ໄດ້ເທຣດສອງມື້ ມື້ນີ້ຈະມາເຮັດຄລິບ ອ່າ ກໍເລີຍພາເທຣດໃນ Zoom ເລີຍເນາະ ມາເບິ່ງວ່າທຶນອາຈານ ສິບເປີເຊັນ ນີ້ເທົ່າໃດເນາະ ຊິເອົາ ສິບເປີເຊັນ ນີ້ນະ ຊິໄດ້ ອ່າ ຕາມເປົ້າບໍ່ໃນມື້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າ
ເຂົ້າມາບໍ່ທັນຊ້ຳອາຈານເອີຍ
ບາ ອາຈານຍັງບໍ່ທັນເທຣດ ຍັງບໍ່ທັນເທຣດ
ອ່ະ
ແມ່ນ ກຳລັງເປີດເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າຈັກອໍເດີຊ້ຳເນາະ ອາຈານມີງົບຢູ່ ສາມພັນເກົ້າຮ້ອຍຫົກສິບສາມ ມາຄູນໃຫ້ ສິບເປີເຊັນ ເນາະ ສາມຮ້ອຍປາຍເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄປຮອດ ສາມຮ້ອຍເກົ້າສິບສາມ ຫຼຽນ
ເສັ້ນໂຕຟ້າກັບແດງຫັ້ນເອົາມາແຕ່ໃສ
ມາບວກກັບ ອ່າ ສາມ ພັນເກົ້າ ຮ້ອຍ
ອ່າ ບວກເດີ້ ອາຈານເດີ້
ສາມສິບຫົກ ຕົກຢູ່ ສີ່ພັນສາມ ເສັ້ນ ອ່າ ເອັມ ເອ ເນາະ ເອັມ ເອ ເຮົາສາມາດຕັ້ງຄ່າໄດ້ຕົວນີ້ເດີ້ ສາມາດເຂົ້າໄປຕັ້ງຄ່ານີ້ໄດ້ເນາະ ຕັ້ງຄ່າຕາມສະໄຕຂອງເຮົາໄດ້ວ່າເຮົາຊິເອົາແບບໃດ ສິບ ບໍ່ ກັບ ຫ້າ ບໍ່ ແມ່ນ ປັບຄ່າໄດ້ເນາະ
ຂອງ ຂອງຂ້ອຍລະມັນເປັນແນວນີ້ນີ້ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງ
ອ່າ ມັນເປັນແນວໃດນໍ ໃນຄອມຄືໃນ ອໍ
ມີຕົວປ່ຽນຕົວໃດ
ດຽວ
ເທຣດຫຍັງອາຈານ ทองคำຫວາ
ມັນຕ້ອງເຂົ້າໄປ add ເອົາເນາະ ມັນຕ້ອງເຂົ້າໄປ add ເອົາຢູ່ນີ້ເດີ້ເນາະ ນີ້ນະ ເຂົ້າມາ add ແລ້ວກໍມາພິມໃສ່ຄຳວ່າ ເອັມ ເອ ເນາະ ແປັບໜຶ່ງເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ດຽວເຮົາເທຣດ ມາຕິກໃສ່ຄຳວ່າ moving ເນາະ average channel ເນາະ ອັນນີ້ມາ ມາຕິກໃສ່ຕົວນີ້ເດີ້ แล้วมันสิได้เป็นสองเส้นนี้เนาะ สองเส้นนี้แล้วเรามาตั้งค่าได้เนาะเรามาเอาเข้าเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วเลือกลงมาสไตล์เนาะมาเอาอันน่ะ plot background นี่ออกทำอิฐมันสิติ๊กให้แนวนี้เนาะเรามาติ๊กออกอยู่นี่แล้วมาเลือกสีได้เป็นสีฟ้าได้อ่าแล้วก็เลือกเป็นสีแดงเนาะขนาดอยู่ลุ่มสามารถเลือกได้น้อยใหญ่เนาะอันนี้คือการ add เอา indicator เข้ามาเนาะอ่าโอเค
อ่า ตลาด Dogecoin นี่ก็งามอยู่เดะ ขึ้น พาขึ้น
แม่นมาปรับเงินเด้อทุกคนเด้อเนาะอาจารย์จะเริ่มเอิ้นเทรดแล้วเนาะโอ้ผ่านก่อนเนาะไม้นี้เนาะผ่านก่อนกำลังเบิ่ง Dogecoin เนาะตอนนี้คันตัวใดมันนิ่งเราวิเคราะห์บ่ได้เราก็ไปกราฟใหม่ทุกคนเนาะการเทรดของอาจารย์บ่ได้ตายตัวว่าต้องเทรดแต่กราฟเดียวเด้อเนาะ
เทรดตลาดนี่อาจารย์
ตัวใดเราวิเคราะห์ได้วิเคราะห์แป๊บหนึ่งอาจารย์ไล่เบิ่งตลาดอยู่เนาะโอ้ทองคำก็งามเนาะทองคำบิตคอยน์วิเคราะห์ได้เบิดเลยมื้อนี้เนาะ Ethereum
ดี
แม่น Ether ก็ได้เนาะ Dogecoin ก็ได้มื้อนี้ค่อนข้างว่าวิเคราะห์ง่ายเนาะมาอ่าลองซีมเหรียญหน่อยก่อนเด้อลองซีมเหรียญหน่อยก่อนเด้อเป้าหมายของอาจารย์ต้องไปฮอด สี่พันสามร้อย เนาะ สี่พันสามร้อย ปลายหน่อยหนึ่งเนาะมามาเบิ่งว่าเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอาจารย์จะเดินอยู่สี่ไม้ถ้าเสียอาจารย์จะหยุดเนาะเพราะว่ารักษาต้นทุนไว้ปั่นในมื้อต่อไปเนาะสำหรับสี indicator แต่งได้เด้อไม้นี้ลองซีมซื้อเด้อทุกคนไม้ที่หนึ่งอาจารย์เข้าซื้อเนาะตอนนี้วิเคราะห์อ่าเหรียญ Dogecoin อยู่เนาะ
กดบ่ทัน
กดบ่ทันบ่อาจารย์จะฮ้องประมาณสามวิเนาะให้ตั้งใจฟังเนาะเพราะว่าฮ้องหลายบ่ได้เนาะทุกคนมันสวิงเนาะ
ทำวิสุดท้ายกดว่ะ
วิสุดท้ายกดเข้าได้เนาะกดเข้าได้ห้าสี่สามสวยอ่าไม้แรกแหกมานเนาะวินปรับเงินเนาะอาจารย์จะเดินอยู่ที่สามสิบ สี่สิบประมาณนี้เนาะชนะเขาจะไปตลอดเนาะเดินเสมอเนาะทุกคนเห็นบ่เนาะมันมีแห้งซื้อเข้ามาเออมันมีแห้งขายเข้ามาเนาะคนมันเฮ็ดให้หยังแท่งเทียนตัวนี้มีใส่ทางด้านลุ่มเนาะเมื่อกี้นี้เนาะซื้อเด้อแต่บ่ไปหลายเด้อมันมีแห้งขายเข้ามาเนาะซื้อตามตลาดก่อนบ่ทันจากสวนมันเนาะซื้อไปเนาะเพราะว่ามีโอกาสลงมาแดงเนาะเพราะว่าแท่งนี้มันเฮ็ดให้เราเห็นว่ามีแห้งเทขายเข้าเนาะ ขึ้นได้บ่ลูก มาแต่ว่าแห้งกดแห้งทุกคนเนาะ
เทรดอีเธอเรียม
อันนี้ Dogecoin เนาะทุกคนเนาะ อาจารย์วิเคราะห์ Dogecoin ขึ้นได้บ่ลูก ขึ้นไปอีก
วินไปไม้หนึ่งขาย
ขึ้นไปอีก ขึ้นไป ขึ้นได้บ่ บ่ยอมขึ้น อืม อาจารย์จะคูณสองของต้นทุนเนาะ อาจารย์ไป สามสิบห้า เมื่อกี้นี่ก็สิประมาณ เจ็ดสิบ เนาะ เจ็ดสิบห้า นี่แหละเนาะ วิเคราะห์ดีๆเด้อทุกคนเด้อเนาะ ปรับเงินแล้วก็เดินเงินให้ดีๆเนาะ ไม้นี้ค่อนข้างว่าลังเลหลายเนาะ ลงมาปิดบ่มีใส่เด้อ อาจารย์ยังมักซื้ออยู่เด้อ สวนได้เด้อ ผู้ใดบ่มักเด้อ สวนได้เด้อ บ่ว่ากันเด้อเนาะ รู้สึกว่าเราวิเคราะห์บ่ตรงกันบ่เข้าก็ได้เนาะ ถ้าว่าเราวิเคราะห์ตรงกันจึงเข้าก็ได้ เพราะว่ามันความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะ ต้องยอมรับได้เนาะ คันวินเราก็กำไรนำกัน คันลบก็ <laughs> ลบนำกันเนาะ โอ้ สบายดี ห้าสิบท่านเด้อเนาะ ก็ถือว่าอุ่นหนาพาขานเนาะ ขึ้นไปลูกขึ้นไป
อาจารย์เทรดตลาดหยังเนี่ย
ตอนนี้วิเคราะห์ Dogecoin อยู่เนาะ ขึ้นได้บ่ลูก
อ๋อ
โอเค วินใหม่ที่สองเด้อ วินใหม่ที่สอง ก็สวิงช่วงท้ายเนาะทุกคนเนาะ ระมัดระวังเด้อ ตอนนี้อาจารย์วิเคราะห์ Dogecoin อยู่เด้อทุกคนเด้อเนาะ ไม้นี้ค่อนข้างว่าลงมา มีโอกาสพักโตเนาะ มีโอกาสพักโตแต่เบิ่งแท่งเทียนตัวนี้ก่อนเนาะ เสี่ยงใหม่นี่เด้อ อาจารย์สิซีมขายเด้อ แต่ว่าเสี่ยงหลายเนาะ เพราะว่าลงมาปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันขั้นสองกับหนึ่งโอกาสขึ้น ขึ้นเป็นเขียวก็สูงอยู่เนาะ แต่ว่าอาจารย์เข้าแดงใหม่นี่เด้อ เข้าขายแล้วเนาะ นิ่งไว้ลูก สิบเจ็ดวิ นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ อ่า อนุญาตมารับแอดเนาะ วินบอ วินบอ สาม สอง สวย มา ปรับเงินเนาะ ทันบ่ มีคนทันจานบ่เมื่อกี้นี่
บ่ทัน กดบ่ทัน
กดบ่ทันบ่
มัน
ทันอยู่อาจารย์ทันอยู่
เอาฟังดีเด้อ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตแต่ละคนอาจจะสัญญาณช้าเนาะ ไม่นี่อาจารย์มักซื้อเด้อ สวนได้ตามได้เนาะ สวนได้ตามได้บ่ว่ากัน อาจารย์เข้าซื้อ อ่า สามสิบห้าเหรียญ เพราะว่าคันชนะเนาะ อาจารย์จะเดินเสมอไปตลอดเนาะ ก็คือเดิน เดินปรับเงินเท่าใดเราจะไปเท่านั้นเนาะ ถ้าเสียจึงคืนเงินเนาะ มาเบิ่งใหม่นี่สิปิดได้บ่แต่ว่าเหรียญน้อยนี่ทุกคนต้องเบิ่งได้เนาะมันสวิงบ่อิหยังต่างๆเนาะ
ขึ้นสูงนี้ลงมานี่ก็โพดละ
ห้าวิลูกอ้าวใหม่นี่มั่นใจเลยเนาะแบบปิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสวยงามไปต่อเด้อมาเบิ่งสิเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนได้บ่เนาะ สามพันเก้าร้อย บวกมาร้อยหนึ่ง ร้อยปลายหน่อยโอ้แทงนี้เบิ่งแทงนี้เด้อทุกคนเด้อโอเคทุกคนซื้อตามเด้อซื้อตามตลาดไปก่อนเนาะก็คน
กดบ่ทันครับ
ค่อนข้างว่าชัดเจนเนาะมีแนวต้านอยู่เทิงขึ้นมาได้บ่ลูกผู้ที่ถือหัวตัวนี้เลยเนาะเป็นจุดที่สำคัญได้เนาะอ้าวเขาเขาซื้อได้นี่โอ้บ่ขึ้นให้เฮาเซย
ดี ดีแต่บ่กดซื้อ <laughs> บ่ทัน
เข้าบ่ทันเหรอ <laughs> บ่เสียโอ้โชคดีโชคดี
<laughs>
ปรับเงินเด้อไผเสียอ่าน่ะตาเมื่อกี้นี่เนาะไม้เมื่อกี้นี่ไผเข้าเสียปรับเงินเด้อไม้นี่อาจารย์จะไปอยู่ประมาณเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบปลายหน่อยนึงเพราะว่ามาเสียไม้ที่หนึ่งเสียสี่ไม้จะหยุดเด้อค่อนข้างเสี่ยงหลายมันบ่เข้าเด้อไม้นี้เด้อเสี่ยงเสี่ยงเนาะยังมักซื้อแต่ว่าเบิ่งโมเมนตัมแล้วน่าจะลงมาปิดแดงแนวนี้ก็เลยว่าย้านเนาะมักซื้ออยู่แต่บ่บ่มั่นใจไม้นี้ผ่านก่อนเนาะอืมลงแดงแบบงามๆเลยเนาะไปเบิ่งเหรียญใหม่ทุกคนอ๋อยังมีทีมงานเข้ามาอยู่เนาะอันนี้แม่น Ethereum เนาะโอ้ Ethereum ค่อนข้างว่าได้เรื่องอยู่เนาะเขาเทรด Dogecoin สลับหลายเนาะปรับเงินเด้ออาจารย์เข้าขายไหมนี่
บ่ทัน บ่ทัน
บ่ทันแม่นบ่ห้องสามวิเนาะแต่ว่าเสี่ยงอยู่เนาะโอกาสขึ้นก็ยังมีเนาะหมายนี้เสี่ยงหลาย
น้องสวน ไม้นี้น้องสวน
สวนได้ทุกคนสวนได้แต่ว่าต้องอยู่ในแผนของเราเนาะในเป้าหมายที่ว่าเราเราเข้าหั้นล่ะ ເພາະວ່າການເທຣດມັนກໍມີຄວາມສ່ຽງເນາະທຸກຄົນເນາະ ໃຫ້ແບບໃຫ້ບໍລິຫານທຶນໃຫ້ດີໆເນາະ ອັນນີ້ໄມ້ທີສອງຂອງອາຈານເດີ້ ມີແຮງຊື້ເຂົ້າມາກໍຈິງ ແຕ່ທຸກຄົນຢ່າລືມວ່າເນາະ ທຸກຢ່າງແຮງເທຂາຍອີ່ຫຍັງເຂົ້າມາຫຼາຍ ໂມເມນຕັມເຂົ້າມາເນາະ Moving ຂອງອາຈານທີ່ເອົາມາໃສ່ຄ່າ ສິບ ກັບ ຫ້າ ແມ່ນມີແຮງຂາຍເຂົ້າມາຢູ່ ອາຈານຍັງມັກຂາຍເດີ້ ອາຈານຍັງມັກຂາຍຢູ່ເດີ້ ສວນໄດ້ເນາະ ອາຈານບໍ່ວ່າເດີ້ ແຕ່ວ່າ ອ່າ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຮ້ອງສວນກັນເນາະ ມັນເຮັດໃຫ້ຄົນອື່ນລັງເລເນາະ ສວນໃນໃຈໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍມາໂອ້ລົມກັນໄດ້ແນວນີ້ເນາະ ມາວິເຄາະວ່າ ເອີ ເປັນຫຍັງອາຈານເຂົ້ານັ້ນນີ້ເນາະ ນ້ອງເຂົາຄິດວ່າແນວນັ້ນແນວນີ້ ອັນນີ້ເຮົາມາວິເຄາະແລກປ່ຽນກັນໄດ້ເນາະ ໃຫ້ເປັນ ອ່າ Zoom ຫຼືວ່າເປັນຫ້ອງແລກປ່ຽນເນາະ ຄວາມຄິດເຫັນ ຫຼືວ່າເທັກນິກໃນການເທຣດ ເປັນການໃຫ້ຄວາມຮູ້ຫຼາຍກ່ອນເນາະ ອາຈານຢາກເນັ້ນແນວນັ້ນເນາະທຸກຄົນ ວິນ ວິນໄປຕໍ່ເນາະ ວິນໄປຕໍ່ເຮົາ ປັບເງິນເດີ້ ປັບເງິນ ປັບເงิນ
ສະບາຍດີອາຈານ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້ ຄັນໄມ້ນີ້ລົງປິດແດງເນາະ ອາຈານຊິຊີມຊື້ໃບໜຶ່ງເດີ້ ຊື້ເດີ້ ຊື້ ຊື້ ຊີມໄດ້ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ໄປຫຼາຍ ເພາະວ່າຍັງສ່ຽງຢູ່ເນາະ ຕອນນີ້ວິເຄາະຫຼຽນແບບຫຼຽນສະວິງຢູ່ ຫຼຽນຊິງຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ອັນນີ້ເປັນຫຼຽນຊິງເດີ້ <laughs> ກະສ່ຽງໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຄືອາຈານບອກວ່າມັນຍັງຢູ່ໃນໂຊນຂອງຂາລົງຢູ່ທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ຕ້ອງເຂົ້າໃຈເນາະ ມັນຫຼິ້ນຢູ່ໃນກອບນີ້ ແຕ່ວ່າໄມ້ນີ້ເຮົາເຂົ້າຊື້ລະເນາະ ໂອເຄ ໜ້າຈະອຸ່ນໃຈລະເນາະ ວິນ ໄປຕໍ່ເດີ້ ປັບເງິນເດີ້ ປັບເງິນໃຫ້ສະເໝີເນາະ ຢ່າໃຫ້ ຢ່າໃຫ້ overrate ເຈົ້າຂອງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງຮັກສາຕົ້ນທຶນໄວ້ທຸກຄົນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ພອດແຕກເນາະ ກໍມີແຮງຊື້ເຂົ້າມາຢູ່ເນາະ ແຕ່ກໍສ່ຽງໄດ້ ແຕ່ກໍເບິ່ງພໍວິເຄາະໄດ້ເນາະ ຊື້ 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 ຊື້ອີກ ຊື້ອີກໄມ້ໜຶ່ງ ແມ່ນໃຜນໍ ແມ່ນໃຜນໍ ປິດໄມໃຫ້ແດ່ເດີ້ โอ้บ่ยอมขึ้นเนาะ ขึ้นได้บ่ลูก เจ็ดวิสุดท้ายลูก โอ้แต่ว่านิ่งหลายเนาะ เจ็ดวิสุดท้ายขึ้นได้บ่ลูก ป๊าดบ่ยอมขึ้นทุกคน ไม้ที่สองไม้ที่สอง
ไปไปบุญท่านหลวงนั่นยกมันขึ้นไหมมันบ่ขึ้นอ่ะ
บุญทัดหลวงใสบุญทรงเฮือ
บุญทรงเฮือนั่นน่ะยกให้มันขึ้นมันบ่ขึ้น
<laughs> ก็ค่อนข้างว่าสลับเนาะทุกคนเนาะ ยังขึ้นบ่ได้เนาะ ขายอีก ขายขายขายคันขึ้นบ่ได้แล้วขาย คันวิเคราะห์ใหม่นี่เสียแล้วแม่นไปวิเคราะห์ใหม่ตัวใหม่เด้อตลาดใหม่เนาะ ป๊าดขายว่าซั่นเด้งขึ้นบักแฮง ไม้ที่สองได้นี่ลูก เจ็ดสิบห้าเหรียญได้ลูกลงมาลงมา ค่อนข้างว่าไซด์เวย์เนาะสลับตลาด วิเคราะห์ยาก แปดวิลูกแปดวิลงมา ป๊าดคือนิ่งแท้ มันต้องสวิงนะลูกลงมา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  โอ้ เหมือง ไปเบิ่งตลาดใหม่ทุกคน มา
ทองคำงามอยู่อาจารย์
ไม้ที่สามเด้อไปเบิ่งทองคำเนาะ อู้ ตลาดทองคำ คักๆ
ทองคำเป็นเทรนขาลง
อาร์ เอส ไอ อ่านี่ ใครอยากได้ อาร์ เอส ไอ เนาะคันบ่อันนี้เข้ามาเลือกอยู่เลย <coughs> อยู่นี่เลยเนาะ อ่า ว้าโคตรงามเลยเนาะ ซื้อเด้อ มักซื้อทองคำ
บ่ทัน
บ่ทันแม่นบ่อาจารย์ก็ห้องช้าโพดเนาะมันสองวิ ที่จริงว่าสิแอดเอาอัน เอ็ม เอ ซี ดี เข้ามาเนาะ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี เนาะ ติ๊กใส่เลย งามเนาะ ไม้นี่ไม้ที่สามเนาะบ่ได้ห้องนำบ่ได้ห้องซับเนาะ
ຂໍຖາມແດ່ອາຈານ ອາຈານໃຊ້ อาร์ เอส ไอ ຕົວໃດ
บึดเดียวเนาะสวยงาม ขอแคปรูปก่อนเพราะว่า มันงามหลายไม้นี่ <laughs> เฮาบ่ชนะเด้ เฮาเสียอั่น สามไม้เนาะ อ๋อตัวเก่าไม้เก่า
อาจารย์อาจารย์ห้องตอนห้าห้าวิได้บ่
ได้ได้ได้เดี๋ยวสิห้องเด้อตั้งใจเด้อ
เพราะว่าคันว่าเป็นสามวิเนี่ยมันบ่ทันน่ะ
เอาซื้อซื้อบาทหนึ่งเด้อ ซื้อบาทหนึ่งซื้อบาทหนึ่ง
ทันทันอยู่ตอนนี้น่ะ
ทันอยู่เนาะมาลุ้นนำกันว่ามันสิขึ้นบ่ มีคนมีคนแชตมาหาอาจารย์ตลอดว่าอาจารย์ ยามอาจารย์วินหั่นอาจารย์น้องเข้าบ่ทันจักเทื่อว่าซั่นบัดเข้าบาดใดอาจารย์เสียบาดนั้นเลยว่าซั่นอ้าว ยุ่งเลยมาเข้าถึงแต่ไม้เสียบาดนี้ป้าวินสี่ห้าไม้บ่ได้เข้าจักไม้อาจารย์ว่าซั่น
เอาขึ้นได้ขึ้นแม่
ขึ้นได้ลูกขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ลูกขึ้นได้
โอ้
ปาดน้อยเดียวก็บ่ให้กิน
ย มันบ่แฮง
บ่เสมอซะวะเอาใหม่เอาใหม่มีสติเดินเงินเนาะให้มีวินัยเนาะเอ้าเบิ่งดูสี่สิบว่ะมาแล้วก็ไปแปดสิบเลยมันสิมาสลับตอนนี้วะขายเด้อขายตาม
บ่ทัน
บ่ทันแม่นบ่ห้องสองสามวิเนาะแป๊บหนึ่ง
บางทีเน็ตมันมันมันค้างเราพอดีรอน
ลงมาได้บ่ลูกลงมาได้บ่ปาดสัตว์ตรวจตรวจขึ้นเลยมันต้องเป็นสามแดงสองแดงบ่มีหนึ่งสองสามโอ้ยสองกับหนึ่ง <laughs> ใส่สิว่าบ่มีพี่แพทเทิร์นมันเกิดผ่านมาเป็นสิบปาดพี่โอเคเริ่มเตียวแล้วเนาะไม้ที่สองละบ่ชนะละร้อยแปดสิบจัดไปไม้นี่จะคูณเงินเด้อซื้อซื้อมันสลับก็สลับน้ำมัน
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อะเนาะ
มีคนเขาท่านจานบ่
ทันทัน
ขึ้นไปลูกนิ่งไว้โอ้ยตูดลงมาให้หยังเข้าไปเข้าไปเข้าไปเออขึ้นไปนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
เออทันแน่อาจารย์บ่ทันนะห้าวิห้าวิ
ขึ้นไปลูกขึ้นไป ขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปอาจารย์สิพยายามเอิ้นแต่หาวิเนาะเพราะว่าหยังมันสองสามวิตลาดมันอันนั้นเนาะแคปไปก่อนปรับเงินมาใหม่ที่หนึ่งใหม่เด้อถ้าไม้นี่ปิดแดงเนาะถ้าไม้ปิดแดงนี่อาจารย์ยังมักซื้ออยู่เด้เนาะแต่ว่าบ่ให้ไปหลายเด้อไม้ที่หนึ่งเด้อทุกคนเด้อกลับมาเนาะอาจารย์สิเข้าซื้ออีกเด้ออู้แต่ว่าแฮงเทลงมาหลายเนาะ นิ่งไว้ลูก ซาววิลูก อย่าสู่เฮ็ดแนวนั้นเด้อ อย่าสู่ตูดลงมาเด้อ ขึ้นไปขึ้นไป ปาสิบวิละตูดลงมาตูดลงมาบ่หายใจเลยนั่น นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ นิ่งไว้เออ มาสวยงามเพื่อสิกินไม้ที่หนึ่งกับไม้ที่สองนี่ยากสุดเลย มันต้องไปรอที่ไม้ที่สามแนวนี้นะ อาจารย์จะไปอีกไม้หนึ่งเด้อ เบิ่งไปเบิ่งกัน ยี่สิบเก้าเนาะ อ่าแม่นแม่นแม่นจะไปอีกไม้หนึ่งเนาะ เพราะว่าเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้แม่นพอร์ตปั่นเนาะพอร์ตปั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ขายเด้อทุกคนเด้อขายขาย ขายตาม มีคนเข้าทันบ่ห้องสามวิตัวนี้
ໄມ້ນີ້ນ້ອງສວນ
เข้าบ่ทันอาจารย์
เข้าบ่ทันบ่ โอเคผู้สวนนี่รุ่นเด้อ
น้องสวนไม้ เพราะว่าน้องตีแนวรับ
ป้าบ่ยอมลงเนาะสลับแท้เนาะ โอ้ อาจารย์ได้ไปต่ออีกได้อนี่ ยังบ่ทันละฮอดเป้านี่เนาะ
น้องวิน ไม้นี้น้องวิน
สุดยอดเด้อสุดยอดผู้วินนะ
น้อง น้องตีแนวรับไว้มาต่ำแนวรับ
บ่ คือสำหรับอันน่ะ เทรนไลน์เนาะก็หลายคนก็ใช้บ่คือกันเนาะ สำหรับตัวนี้มันมันเป็นอ่ารูปแบบของ ออปชันเนาะก็ค่อนข้างว่า ระยะเวลาสั้นเนาะทุกคน ซื้อได้ไหมนี่เด้อ เจ็ดสิบห้า
บ่เสียมื้อนี้ ก็เสียคือเก่า
คันนั้นคันเสียงรบกวนแล้วปิดไมค์เด้อทุกคนเด้อ
โอ้เข้าบ่ทันอีกแล้ว
นี่คือ
ไผเข้าทันนำอาจารย์บ่ไปซื้อนี่ไม้ที่สองเด้อ ไปลูกป้าสวยแบบงามๆเลยตัวนี้ สวยลูก คิดว่าเน็ตค้างซะดอก มา จั่งใด อาจารย์มาฮอดนี่แม่นฮอดเป้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ บวกมาอยู่ สามร้อยปลายหน่อยหนึ่งเนาะต้นทุนอาจารย์ของอาจารย์แม่น สามพันเก้าร้อย เนาะเก้าร้อยปลาย
เข้าบ่ทัน
บ่ทันจักไม้เลยบ่ สมเพชรบ่ทันอ่าจักไม้เลยบ่
ทันไม้หนึ่งอาจารย์ ทันทันอาจารย์ทัน
อ๋อ บวกบ่สรุปมาให้อาจารย์แหน่มีไผบวกมีไผลบเท่าใด
ทันไม้หนึ่ง บวกอยู่ บวกอยู่อาจารย์
ลบหนึ่งลบหนึ่ง
ลบหนึ่งทุนเท่าใดน้อลบหนึ่ง
บวกอยู่เด้อ บวกสี่เหรียญ
โดยโดย
บวกห้าเหรียญ
ທຶນໜຶ່ງຫຼຽນ ລົບໜຶ່ງຫຼຽນ
ທຶນໜຶ່ງຫຼຽນລົບໜຶ່ງຫຼຽນນີ້ ບວກ ສິບຫ້າ ບວກ ຊາວ ບວກ ສອງ ອ່າ ສຸດຍອດເນາະ ບວກໜ້ອຍເຮົາກໍບວກຕາມແຜນຂອງເຮົາເດີທຸກຄົນເດີເນາະ ໃຜບວກຫຼາຍກໍພະຍາຍາມຮັກສາເນາະ ກຳໄລແລ້ວກໍຕົ້ນທຶນເນາະ ກຳໄລຖອນອອກເນາະ ຕົ້ນທຶນໄປປັ່ນຕໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ບໍ່ວ່າຈะເປັນເທຣດຫຍັງກໍຕາມເນາະ ຕົວນີ້ແມ່ນຢາກໃຫ້ມີວິໄນ ແລ້ວກໍມີເປົ້າໝາຍທີ່ຊັດເຈນ ຢາກໃຫ້ມີ ອ່າ ແຕ່ລະຄົນໃຫ້ມີແຜນການເທຣດເນາະ ແລ້ວກໍເກັບເປັນລາຍວັນເອົາເນາະ ຕົວນີ້ ບໍ່ໃຫ້
ບວກສິບ เหรียญ
ອ່າ ບວກ ສິບ ຫຼຽນເນາະ ສຸດຍອດເດີເນາະ ສຳລັບພາກສຸດທ້າຍທຸກຄົນມີຫຍັງຖາມອາຈານ ຫຼືວ່າຢາກໃຫ້ອາຈານແນະນຳການນຳໃຊ້ເຄື່ອງມືຕົວໃດ ໂອ້ລົມໄດ້ທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າອາຈານບໍ່ໄດ້ສູ່ຂຶ້ນຫ້ອງເທຣດແລ້ວຊ່ວງນີ້ເນາະ ເປັນ ອ່າ ຫຍຸ້ງໆແດ່ເນາະ ບໍ່ວ່າງປານໃດເນາະ ມີຫຍັງຖາມ ມີຫຍັງນຳໃຊ້ເຄື່ອງມືຕົວໃດ ແນວໃດ ປັບຄ່າອີ່ຫຍັງແນວໃດ ໂອ້ລົມກັນໄດ້ທຸກຄົນ ມີບໍ່ ມີຄົນຖາມອາຈານບໍ່ ທຶນສີ່ຫຼຽນໄປຮອດສິບຫຼຽນ ວ້າວ ສຸດຍອດເດີ ອັນນີ້ຖ້າທຽບກັນແລ້ວແມ່ນ ສອງ ສອງຮ້ອຍເປີເຊັນ ว่ะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อยากว่า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ใครมีคำถามบ่ สามสิบห้า คนเฮา อยู่ในซูมของอาจารย์ มีคำถามหยังบ่ ว้าว บวก ยี่สิบแปด สุดยอด สุดยอด โอเค ถ้าบ่มีคำถามเนาะทุกคนเนาะ ไปเจอกันในชั่วโมงต่อไปเด้อทุกคนเด้อเนาะ ขอบใจเนาะสำหรับทุกคนที่เข้าร่วมเด้อทุกคนเด้อ
ຈານ ຂອບໃຈຄືກັນເດີ້ອາຈານ
โดย โดย ขอบใจ ขอบใจเนาะ.